การใส่รากฟันเทียม 7 ซี่ใช้เวลากี่นาที และพี่หมอมีการวางแผนอย่างไร วันนี้ไปดูกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็น vlog ที่ทำในคนไข้จริง แล้วก็เอามาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เคสนี้มีความน่าสนใจคือคนไข้เนี่ย มีฟันมาหาเราเนี่ยทำฟันล่างมาเรียบร้อยแล้วฝังรากเทียมมาจากที่อื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีฟันหน้าที่ ผุเป็นหนองคือ จริงๆ อยากจะมาหาเราเพื่อทำรากเทียม2ซี่นะครับ เพราะว่าที่มันหักไปเนี่ย2 ถึง 3ซี่ ที่อื่นๆเนี่ยก็ เริ่มมีปัญหาแต่คนไข้รู้สึกว่าอยากทำแค่นี้นะครับ ทีนี้ด้วยความน่ารักของคนไข้คือเราก็แนะนำว่าพี่หมอก็เห็นว่าซี่อื่นๆเนี่ย มันเป็นรอยโรคแทบจะทุกซี่เลย แล้วมีการโยกตำแหน่งฟันก็ผิดบิดรูปร่างนะครับ มุมฟันมันไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็เป็นโรคแทบทุกซี่เลยมีการโยกเล็กน้อยนะครับ พี่หมอก็ได้แนะนำคนไข้ว่า ถ้าอยากให้ฟันหน้า ทำเสร็จเนี่ยออกมาเป็นแนวเดียวกันออกมาสวยเหมือนกันนะครับ2ซี่3ซี่เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ของคนไข้ แล้วก็ซี่อื่นๆ ที่คนไข้รู้สึกว่ายังไม่อยากทำเนี่ยอยากให้แนะนำให้ทำเพราะว่าซี่อื่นมันก็เริ่มจะมีปัญหา เพราะว่านึกภาพว่าถ้าเราทำตามที่คนไข้บอกคือ2ซี่3ซี่ที่มันหักไปนะครับซี่อื่นๆมันมีหนองอยู่แล้ว ใส่ไปแป๊บนึงพวกนี้ก็เป็นอีก ทีนี้ ก็ต้องมาทำเพิ่ม เดี๋ยวบางทีรอยโรคซี่เนี้ยมันกินรากเทียมอีก บางทีทำเสร็จแล้วไม่สวยไม่ได้ดั่งใจ พี่หมอก็เลยแนะนำคนไข้ว่า เป็นไปได้ไหมครับไหนๆวางแผนเนี่ยเราทำให้จบให้สวยทีเดียวเลยดีไหมคนไข้บอกน่ารักมากคนไข้ก็บอกว่า ได้เลยคุณหมอก็เราจะเริ่มต้นจากการเอาตรงนี้ออกนะครับเอาฟันที่มีรอยโรคออก นะครับ แล้วเราก็ทำฟันปลอมให้คนไข้นะครับ แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็มีการถอนฟันนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยนะครับ ก็ถอนฟันอะไรให้เรียบร้อยเหงือกเรียบร้อยดีนะครับ เมื่อถอนฟันเสร็จคนไข้ขอพี่หมอว่าอยากจะฝังเป็นแบบเป็นตำแหน่งเลยได้ไหมพี่หมอก็พิจารณาดูก่อนว่าก็ยังไม่ได้รับปากวันนั้นนะครับ แล้วก็ทำฟันปลอมให้คนไข้เดี๋ยวเราจะมีรูปอินเสิร์ตว่ามีรูปฟันปลอมเนาะฟันปลอมที่เห็นเนี่ยใส่มา น่าจะประมาณ2 เดือนบวก 6 เดือนก็คือ 8 เดือนแล้ว เพราะว่า ใส่ตั้งแต่วันที่ถอนฟันเสร็จเนี่ยก็คือให้คนไข้ใส่แล้วนะครับ แต่ก่อนจะใส่ได้เนี่ยเราจะมีการเรียงฟันพูดง่ายคือฟันเก่าไม่สวยยังไง เราจะแก้รูปร่างให้เรียบร้อย แล้วใช้ฟันปลอมตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวรูปอินเสิร์ตนะปึ๊บเอาฟันปลอมตัวนั้นอ่ะมาเป็นไกด์ในการฝังรากเทียมมาเป็นไกด์ในการว่า ฟันจะจบยังไงเคสนี้จะมีรายละเอียดนิดนึงก็คือถอนฟันเสร็จจนเหงือกแห้งสนิทดีเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอาฟันปลอมเนี่ยนี่รูปนี้มันเป็นรูปที่ เราเอาฟันปลอมมานะครับ แล้วก็วาง marking นะครับ อันนี้เป็น marking เอ็กซเรย์ให้เห็นเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ย mark ว่าตำแหน่งไหนจะฝังยังไง ซึ่ง marking เสร็จเอาไป อันเนี้ยไปสแกน ในสแกนจะเห็นเลยว่าเราจะปักตำแหน่งรากเทียมตรงไหนนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคแบบโบราณนิดนึง ถ้าใครตามพี่หมอก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยเราสามารถทำ stent ได้ แต่พี่หมอเป็นหมอแบบโบราณนิดนึง ก็เราใช้เทคนิคแบบเนี้ย ก็สามารถฝังได้แม่นเหมือนกัน จากเอ็กซเรย์จากสแกนเสร็จปุ๊บเราฟันปลอมคนไข้มาสแกน เราได้ตำแหน่งที่เราจะฝังแล้ว ถ้าเป็นหมอรุ่นใหม่ๆนะครับ หรือบางเคสที่มันได้ก็คือว่าเราจะทำเป็น stent เลยใช้ดิจิตอลทำแต่เคสนี้เนี่ย ถ้าทำ stent เนี่ยคนไข้โดนอีกน่า จะเป็นหมื่น ก็คุยกับคนไข้ว่าเทคนิคเนี้ยผมทำได้เหมือนกันไม่ได้ต่างมากนะครับ ก็สแกนเสร็จได้ตำแหน่งฝังเสร็จ โชคดีมากตำแหน่งที่ฝังที่คนไข้อยากได้คือฝังเป็นซี่ต่อซี่ ปรากฏว่าทำได้เพราะว่าขนาดช่องว่างของฟันเนี่ยมันพอกับรากเทียมที่พี่หมอจะฝัง แต่ยากนิดนึงคือต้องฝังแบบพอดีจริงๆนะครับ ก็วันนั้นโชคดีมากนะครับ ก็ทั้งฝังรากเทียมแล้วก็ทั้งปลูกกระดูกไปด้วยนะครับ นี่ก็จะเห็นว่ารากเทียมเราเข้าแถวเป็นเส้นตรงเลยเนาะ <laughs> วันจริงทำยากมากนะครับทำอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย เพราะว่ามันทำทีเดียว7ซี่มันต้อง เล็งอย่างแม่นยำที่สุดนะครับ อันนี้ฝังโดยเทคนิค freehand ก็คือไม่ได้ใช้ stent นะครับ ไม่ใช่ guide digital guide ไม่ได้ใช้เลย ก็ใช้แค่ฟันปลอมเนี่ยวางตำแหน่งแล้วพี่หมอก็กะให้ ฟันเนี่ยออกมา ไม่ได้โชคดี <laughs> แต่ว่ามันได้อย่างที่เราต้องการก็คือเป็นเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ โชว์นิดนึงก็คือฟันวันนี้มาใส่ฟันแล้ว ที่ได้ก็คือตำแหน่งรูเปิดของ รากเทียมเนี่ยออกมาด้าน palatal คือด้านในหมดเลย สามารถทำเป็นแบบไขเข้าไขออกได้อย่างเงี้ยดี ในระยะยาวในการ maintenance เนี่ยถอดแก้อะไรเงี้ยง่ายหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมาก เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูกันว่าอันนี้งานเช็คนิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราใส่ให้ดูว่าใส่จริงๆเจสซี่ออกมารูปร่างจะเป็นยังไง ใช้เวลานานไหมนะครับ ต้องบอกว่างานนี้ช่างออกมาทำมาถูกใจมาก เพราะว่า <laughs> กำชับหลายรอบมากกว่าจะได้นะครับ ช่างเก่งด้วย นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่เป็นยังไงบ้าง จากนั้นก็เราก็จะเอารากเทียมที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มาใส่ ในฟันคนไข้นะครับนะคะ อันนี้เป็นเหงือกคนไข้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มใส่แล้ว จะใส่ง่ายมากถ้าเราได้มีการเตรียมตัวและวางแผนเป็นอย่างดีกว้างค่ะคนไข้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สวยงามกัดฟันเลยค่ะกัดฟันเลยค่ะ เป๊ะมากนะครับฟันล่างเดี๋ยวคนไข้อาจจะมาแก้นะครับก็จะมีตำแหน่งที่เราแนะนำคนไข้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรายึดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็มาถึงบทสรุปแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือเป็น final ที่คนไข้ได้ใส่รากเทียมไปเมื่อกี้เราเห็นในปากแล้วนะและนี่ก็คือภาพเอ็กซเรย์ว่ารากเทียมตั้งแถวตรงดีฟันครบถ้วนดีทุกอย่างตามที่เราตั้งใจไว้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกในเคสนี้ก็คือว่ากระบวนการทำรากเทียมเนี่ยเป็นกระบวนการรักษาที่ควรจะต้องมีการวางแผนในการเตรียมคนไข้ในการวางการสบฟันในความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเหงือกฟันความสวยงามเพื่อให้คนไข้เนี่ยสามารถทำเสร็จปุ๊บแล้วใช้รากเทียมนั้นได้อย่างยาวนานแล้วก็เหมาะสมแล้วก็ภูมิใจมั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองไม่ใช่ทำไปแก้ไปอะไรอย่างนี้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คืออันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้น เกิดจากกระบวนการวางแผนและความร่วมมือของคนไข้ที่ดีจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยมาถึงตอนแรกอยากทำแค่ซี่2ซี่แต่ว่าเราได้ชี้แจงแล้วได้แนะนำถึงความสำคัญในการแก้ไขรอยยิ้มให้มันทีเดียวออกมาสวยงามวางแผนในการปลูกกระดูกในวางแผนในการ ฝังรากเทียมใส่ฟันทุกอย่างแล้วก็คนไข้ก็มีความน่ารักใน การอดทนที่จะรอว่า ฝังรากเทียมเนี่ยต้องรอนานแค่ไหนถอนฟันเสร็จรอจนเหงือกหายจริงๆซึ่งมันทำให้ผลลัพธ์ของเคสนี้เนี่ยออกมาเป็นที่ประทับใจสำหรับพี่หมอเองนะครับจะเห็นว่างานมันเตรียมมาทุกอย่างดีแล้วก็ฝังดีการใส่ก็ดีช่างแลบ technician ที่พี่หมอเลือกก็ดีก็คือดีกันหมดเวลาใส่มันก็จะเห็นว่าเร็วมากนะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดจากความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นคนไข้เองทีม technician ทีมหมอเองก็เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่พี่หมอ ใครเก่งหรือไม่ใช่เกิดจากทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันก็อยากจะบอกประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครมีอะไรสงสัยในเคสนี้ก็ถามได้ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ